สวัสดีค่ะ พบกับมี่ที่ Wellness Spa นะคะ วันนี้มี่จะมาทดลอง อี พี ที่สี่แล้วคือการนวดศีรษะนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ได้นวดเป็นนวด Asian Blend รีดเส้นไปเรียบร้อยแล้ว แต่ขาดการนวดศีรษะอยู่ ซึ่งการนวดศีรษะของเราเนี่ย ลูกค้าจะได้รู้สึกผ่อนคลาย หนึ่งเลยแบบแรกเลย สอง เอ่อ ใครปวดหัวไมเกรนนะคะ การนวดศีรษะนี้จะช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ตามองเห็นมากขึ้นนะคะ เอ่อ การนวดศีรษะของร้านเราเนี่ยจะมีการนวดไหล่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมี่จะนวดให้ดู เริ่มเลยนะคะ เราจะนวดขึ้นมาที่คอของลูกค้าให้ก่อนนะคะ ไป แล้วนวดคอลูกค้าขึ้นมา อย่างนี้ ใช้นิ้วทุกนิ้วรีดเส้นคอเขานะคะ ขึ้นมาถึงฐานกะโหลกตรงนี้ แล้วก็จับฐานกะโหลกตรงนี้ อย่างนี้นะคะ ดึงขึ้นอย่างนี้ ทำอย่างนี้ประมาณสามรอบค่ะ เสร็จแล้ว มาทำตรงคิ้ว รีดเส้นหนึ่ง นะคะ เส้นหนึ่ง เส้นสอง ตรงนี้ลูกค้าจะเหมือนกับแบบเครียดตรงขมับอะไรเงี้ย จะหาย จะ จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ ขมับบางคนนี้ขมับนี้จะเป็นเส้นเลย เส้นประสาทของเขา เราก็จะนวดเส้นประสาทของเขาได้ อันนี้นวดรับประกันว่าใครเป็นไมกงไมเกรนปวดหัวมานวดนี่นะคะ อาการเขาจะดีขึ้นเลยหลังจากที่นวดนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะช่วยจะสอนเกี่ยวกับการนวดไมเกรนไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลูบไปตรงนี้ แล้วก็ เอียงทางด้านนี้ เพื่อรีดเส้นคอนะคะ เส้นคอเกี่ยวกับศีรษะหมดนะคะ การปวดหัวก็เกี่ยวกับเส้นคอ ถ้าเราไม่รีดเส้นคอหรือเส้นไหล่นะคะ และนวดศีรษะอย่างเดียวนะคะ ไม่หายนะคะ ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย เส้นคอลูกค้าจะแข็ง เนี่ย เราก็รีดไปได้ รีดไปเลยถึงไหล่ รีดไปเลย รีดไปจนถึงเส้นคอหลังนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโกยขึ้นมากลับมานะคะ โกยกลับมา โกยกลับมา กดฐานกะโหลกหนึ่ง ให้ทุกทุกจุดนะคะ ฐานกะโหลกสอง มือหนึ่งจับด้านนี้นะคะ กดฐานกะโหลกสาม แล้วก็สี่ นวดจนกว่าเขาจะรู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย นี้ก็จะนวดเส้นคอเป็นการนวดเส้นคอให้ลูกค้าด้วยนะคะ และระหว่างนวดเส้นคอเสร็จเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้วยความประณีตนะคะ ลูบมาตรงนี้นวดเส้นคอขึ้นมา แล้วก็รีดเส้นคอ หนึ่ง เส้นคอแข็งนะคะ จะรู้เลยว่าเส้นคอลูกค้าแข็งก็บ่าเขาก็ต้องแข็งด้วยนะคะ ศีรษะก็จะปวด สอง สาม โกยขึ้น หนึ่ง สอง สาม กดฐานกะโหลกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามารถนวดซ้ำได้นะคะ จนกว่าลูกค้าจะ รู้สึกดีนะคะ